สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่สองของช่องตาลนะคะ หลังจากที่ลงคลิปแรกไว้แล้วก็ห่างหายไปเลย สามสี่ เดือน ก็คือตาเนี่ยไปฝึกงานเนาะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้มาอัดคลิปหรือมาย้อมผมอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเอ่อที่ฝึกงานเขาจะค่อนข้างเคร่งเรื่องสีผมอะไรอย่างนี้นะคะ แล้ววันนี้ก็จะมา รีวิว how to การย้อมผมด้วยยาม่วง ทำให้ผมเราเนี่ยเป็นสีม่วงนะคะ แบบนี้ ก็คือสีนี้เวลาอยู่ในร่มอะไรเงี้ยมันจะสีมันจะไม่ค่อยม่วงแป๊ดเนาะแต่เวลาไปอยู่ที่สว่างอะมันจะออกแบบม่วงพาสเทลเลยนะคะ แต่นอกจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับสีผมแล้วด้วยนะว่าจะเป็นสีผมอะไรนะก็เดี๋ยวไปดูสีผมเดิมของตาเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงถึงจะได้ย้อมออกมาติดสีนี้นะคะไปดูกันเลยมาค่ะทุกคนอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการย้อมผมสีม่วงเนี่ยมีไม่กี่อย่างนะคะ อย่างแรกเลยคือนางเอกของงานนะคะ ตัวนี้เลยจ้ายาม่วง อันนี้จะเป็นยาม่วงที่แบบ ผู้ใหญ่เขาเอาไว้ให้เด็กป้ายปากอะที่แบบปากแฟตทั่วไปอะไรเงี้ย อันนี้ขวดใหญ่ราคาจะอยู่ที่ สิบสามถึงสิบสี่ บาทเท่านั้นนะ แล้วก็ขวดเล็กน่ะจะอยู่ที่ สิบ บาทนะคะ แล้วก็หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปหาซื้อง่ายมาก ประหยัดเวอร์ แล้วต่อมานะคะก็จะเป็นครีมนวดผมนะ ทุกคนจะใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ขอแค่เป็นครีมนวดผม นอกจากจะช่วยให้ผมเราเนี่ยเปลี่ยนสีแล้วอะยังช่วยบำรุงผมได้อีกด้วย เพราะว่าการที่จะหมักผมไว้นานๆเนี่ยทำให้ผมเรานุ่มรื่น นุ่มลื่นไม่ใช่รื่น อืม นั่นแหละ เดี๋ยวไปดูวิธีการผสมกันเลยดีกว่า
ทุกคนคะอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการผสมก็จะมีเป็น กระบอกอะไรก็ได้นะคะ ที่เอาไว้ผสมสีนะคะ แล้วก็เป็นแปรง สำหรับย้อมผม แล้วก็ ตัวยาม่วงนะคะ ใส่ประมาณหนึ่งฝา สีก็สวยแล้วนะ แล้วก็อันนี้ ประมาณสักสิบห้าปั๊มก็ได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวตาลจะไปผสมให้ดูนะคะ นี่นะคะก็ได้ออกมาแล้วนะยาม่วงผสมครีมนวดของเรา สีน่ากินเวอร์ แล้วก็กลิ่นหอมมากเว้ยแก อยากพาน้องไปโดนเส้นผมแล้วไปกันเลยดีกว่า ทุกคนในที่สุดตำนานก็เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะก็คือฉันเนี่ย ก็คือตาน่ะลืมซื้อถุงมือมาย้อมผมเลย สภาพก็จะเป็นประมาณนี้แล้วคือตอนนี้ก็ผสมผสมตัว ยาม่วงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนแรกก็กะจะไปหาพวกถุงกับแก๊บอะไรเงี้ยมาสวมก่อนแต่คือตอนนี้ในห้องคือไม่มีเลยไม่มีสักใบเลย ก็ตามยถากรรมอะทุกคนคะเราไปเจอมาแล้วเราไปเจอมาแล้วเราได้มาหนึ่งใบ มีอะไรอนาถากว่านี้อีกปะวะไม่มีแล้ว ก็แบบ ทำตามสภาพที่เป็นอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปลงสีกันเลยดีกว่า อ่าก็เดี๋ยวตาน่ะจะลงไปทีละช่อทีละช่อนะคะ แล้วถ้าไม่พอเดี๋ยวก็จะผสมเพิ่มแบบนี้หนึ่งส่วนก็คือ ครีมนวดสิบห้าปั๊มแล้วก็ยาม่วงหนึ่งฝานะ เดี๋ยวจะไปย้อมให้ดูนะคะทุกคน เดี๋ยวจะตัดไปตอนย้อมเสร็จเลยนะคะ
ทุกคนคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า สีที่ได้ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ วันแรกมันก็จะสีแบบม่วงเข้มม่วงเข้มนะ เวลาออกแดดมันก็จะออกพาสเทล ถ้าเรายิ่งสระมันก็จะออกเป็นม่วงอ่อนๆพาสเทลสวยมาก และถ้าเราสระบ่อยไปอีกมันก็จะ fade ลงเป็นสีแบบเทาหม่นๆนะแก เราสามารถเติมได้บ่อยๆเท่าที่ต้องการเลยนะ เพราะว่ายาม่วงซื้อมาทีนึงก็ใช้ได้เป็นปี
Wow.
เดี๋ยวเราจะลองไปถ่ายแสงในห้องดูนะคะ ว่าจะเป็นม่วงประมาณไหนนะคะ ไปดูกันเลยจ้า อ่านี่นะคะก็คือสีผมของเรานะคะ ตอนอยู่ในห้องนะ สีก็จะม่วงม่วงน้ำเงินน้ำเงินประมาณนี้นะคะ สีก็จะแตกต่างจากตอนออกไปอยู่แสงข้างนอกนิดนึงนะ ก็คือสวยแหละ และอย่าลืมนะคะทุกคน สียาม่วงจะติดดีแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับพื้นสีผมของเราด้วยนะคะ